คลายจากไม่ดีๆ อย่าแค่ไม่อย่าแค่นิ่งอย่าแค่เฉยนะยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่ลูก เรื่อยๆสิไม่แม้กระทั่งไม่เองอะไรเรื่อยๆ มันจะได้อย่าขาดจากไอ้สามัญนั่นนะ อะไรสามัญเหรอ ที่ธรรมดาธรรมดาอะไรอยู่นะที่ธรรมดาธรรมดาอะไรอยู่นะ ก็บอกแล้วไงลูกอย่ายกเว้นแม้กระทั่งธรรมดาธรรมดา อัพยากตาโมหะนะ อัพยากตากรรม โมหะแบบกลางๆนะ อย่ายกเว้นนะ เรื่อยๆสิลูกไม่แม้กระทั่งไม่เอง มันจะได้ไม่ใช่อะไรในธรรมดาหรือไม่ธรรมดา ไม่ใช่ หวนกลับคืนสู่สามัญนะไม่ใช่นะอะไรอะไรในสามัญ ทิฏฐิทั้งนั้นแหละลูก อะไรในว่างล่ะ ทิฏฐิทั้งนั้น เรื่อยๆสิไม่แม้กระทั่งไม่เอง มันจะได้ไม่ใช่อะไรในอะไร ไม่ใช่อะไรในธรรมดาหรือไม่ธรรมดาไม่ใช่อะไรในนิ่งในไม่นิ่งอะไร มันจะได้ไม่ใช่อะไรในอะไร มันจะได้ตรงต่อที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอยู่แล้ว อย่ามัวแต่ไปตัดอะไรนะ ตัดตัวตัดเองเลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองนั่นแหละเรียกว่า ตัดตัวตัดเอง คลายทิ้งคลายเองเลยลูกคลายตัวคลายเอง คลายไม่เอาคลายเอง ไปหลงค่อยวางเหรอไปหลงค่อยว่างเหรอทิฏฐิสิ ไม่แม้กระทั่งไม่เองสิ วางก็ไม่เกี่ยวกับวางเองลูก อย่างนั้นน่ะเรียกว่าวางตัววางเองเลย ไม่ใช่เอาวางไปวางอะไร วางตัววางเองเลย ใช้โปรด ใช้กับการโปรดลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยพร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดับล้างว่างล้างกันไปเองใช้ไปในการโปรด ไม่ใช่เพื่อเอาเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นเพื่อถึง ใช้ไปในการโปรด แล้วมันจะไม่มีข้อเสีย แต่ถ้าทำเอา สรุปเอามุ่งเอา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 ข้อเสีย ข้อเสียข้อเสีย มันจะกลายเป็นภพกลายเป็นภูมิเพราะตัวเอานั่นแหละ เอาหลุดอย่างนี้ เอาพ้นอย่างนี้ เอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอามันก็มีแต่ตัวหลงเอาเป็นภพเป็นภูมิอยู่อย่างนั้น จึงให้ไม่แม้กระทั่งไม่เองอย่างนี้แหละไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ประมาทอะไรไม่ได้เลยลูกแม้แต่ธรรมดาก็ยังเป็นภพเป็นภูมิเลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไปเรื่อยๆสิลูกไม่แม้กระทั่งไม่เองเรื่อยๆ มันจะจบอริมักให้ทั้งหมดแหละ ไม่มัวแต่เป็นอริมักอะไรอยู่ ไม่ใช่มัวแต่อริยะอะไรอยู่เล่า อะไรอริยะอะไรปุถุชนมัวแต่อะไรในอะไรอยู่เล่า มัวแต่อริยะอยู่มันก็จบไม่เป็น ไม่ว่าจะอริยมรรคหรืออริยผลอะไรเล่า วนเวียนอยู่สิ นิพพานเองก็ไม่ใช่นิพพานเหมือนกันโลก จะมัวไปเป็นอะไรเล่า ติดทิฏฐิสมมุติติดทิฏฐิอุปโลก จะมัวแต่ไปหลงไม่หลงอะไรอยู่แล้ว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเองลูกมันไม่เกี่ยวกับหลงแล้วไม่หลงเลยนะ มันไม่ใช่อะไรในหลงอะไรอะไรในไม่หลงอะไร ไปมัวแต่อริยะไปมัวแต่ปุถุชนอะไรอยู่แล้ว อย่ามัวแต่อัพยากตาโมหะอยู่นะ ธรรมดาธรรมดาน่ะคิดว่าไม่มีอะไรเหรอมันก็มีธรรมดานั่นแหละลูก เป็นความหลงชนิดหนึ่ง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองล้างสิไม่เกี่ยวล้างไม่เกี่ยวเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองล้างสิไม่ล้างไม่เอง มันก็จะไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไปกันเองเลยนะ อย่ามัวแต่เอาทิฏฐิไปปฏิบัติอยู่นะ ไปคอยไหมอย่างนั้นไปคอยไหมอย่างนี้ไปคอยไหมไอ้นั่นไอ้นี่โน่นอะไร มัวแต่ไปคอยไหมกับอะไรเนี่ยมันมัวแต่เอาทิฏฐิไปปฏิบัติอยู่ ไหมนั้นมันกลายเป็นทิฏฐิไหมมันไม่ล้างไหมเอง ไหมไม่กระทั่งไหมเองสิ แล้วมันจะไม่ใช่อะไรในไหมในไม่ไหมไปเอง ไม่ใช่เอาทิฏฐิปฏิบัติทิฏฐิปฏิบัติอยู่ ดำริล้างดำริเรื่อยๆลูกดำริตัดนะดำริเรื่อยๆตัวที่มันนิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่แม้นิดเดียวมันก็ยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่เลย จะมามัวแต่มาภูมิชั้นสูงชั้นกลางภูมิชั้นล่างอยู่ทำไมเล่า มัวแต่มาภูมิจิตภูมิธรรมมันอยู่ทำไมเล่าสังสารวัฏทั้งนั้น มัวแต่อะไรในอะไรอยู่สิ เยื่อใยในสภาวะเยื่อใยในลักษณะ เยื่อใยในธรรมไม่จบไม่สิ้น ขนาดไม่ก็ยังไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูก ขนาดว่างก็ยังไม่เกี่ยวกับว่างเองเลย ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองสรุปไม่เอาล้างไม่เอาเอง ไม่ใช่มัวแต่เอามัวแต่ไม่เอา ก็ยังทิฏฐิอยู่นั่น ไม่เอาจิตไม่เอาธรรมไม่เอาโลกไม่เอาธรรม มัวแต่อะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยไม่เอาอยู่แล้วยังทิฏฐิอยู่นะ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองสิ ไม่ใช่มัวแต่ไม่เอาอะไรโลกไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งการไม่เอาเอง มันจะได้ไม่แค่ดูดี คิดว่าไม่เอาอะไรแล้วเหรอดูดี ยังอยู่แค่ดูดี อะไรไปไม่เอาแล้ว มันยังเป็นทิฏฐิอยู่สิ เป็นโมหะทิฏฐิอยู่นะ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองสิ ไม่เอาแล้วไม่เอาเอง อย่าให้มันเป็นทิฏฐิ ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้ อย่ามัวแต่ทิฏฐิว่าไม่เอา ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองสิ มันจะไม่ใช่อะไรในเอาไม่ใช่อะไรในไม่เอาไปเอง มันจะได้ไม่แค่ดูดี ปฏิบัติดีเหรอปฏิบัติชอบเหรอ ฮะหลงละสิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวว่าดี หรือไม่ดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง คุณเอาไปดีกันได้อย่างไรเอาไปไม่ดีกันได้อย่างไร ทิฏฐิจัดสรรละสิ มัวแต่ทิฏฐิอุปโลกมัวแต่อุปโลกทิฏฐิ มาจากไหนเล่าไอ้สุปฏิปันโนน่ะ ทิฏฐิอุปโลกทั้งนั้น พฤติกรรมอุปโลกทั้งนั้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ย มันจะไม่ใช่ทั้งผู้บรรลุหรือไม่บรรลุ มันจะไม่ใช่ทั้งผู้ปฏิบัติและไม่ปฏิบัติอะไร มันจะได้ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว นิพพานที่ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง อย่าได้เอาไปเป็นทิฏฐิ นิพพานอย่างนั้นนิพพานอย่างนี้ เอาไปเป็นทิฏฐิไปหมด นิพพานที่ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง นิพพานที่ไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง